วิธีถอน E-Bonus เลื่อนหน้าจอลงมา จากนั้นให้กดปุ่มนี้ ท่านต้องเพิ่มเลขที่บัญชีธนาคารในหน้า My Profile แล้วนะคะ ใส่ยอดเงินที่ต้องการถอน E-Bonus ใส่รหัสกระเป๋าตังค์ อย่าลืมเช็คเงื่อนไขการโอนด้วยนะคะ แล้วก็กดถอน E-Bonus หากถูกต้องแล้วค่อยกดปุ่ม Yes กดโอเค กดสามขีดเพื่อเช็คประวัติการทำธุรกรรม กดปุ่มนี้ จากนั้นให้เลื่อนลงด้านล่าง สามารถสไลด์หน้าซ้ายขวาได้ ทำรายการสำเร็จแล้วค่ะ กรณีหมดเวลาถอน E-Bonus จะขึ้นเป็นข้อความสีแดง ขออภัย ไม่ได้อยู่ในเวลาที่สามารถทำการถอนเงินได้